สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการวิเคราะห์ข่าวเศรษฐกิจเช่นเคยนะครับกับผมวิริศพลนะครับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะครับปัญหาอุทกภัยไม่ว่าจะน้ำมากเกินไปหรือน้ำน้อยเกินไปก็ล้วนแต่เป็นปัญหากับระบบเศรษฐกิจและการประกอบธุรกิจของประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมชั้น 14 โรงพยาบาลศิริราชพระราชทานพระบรมราชโองการให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับก็นำคณะกยอและกยนเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำนะครับปัญหาสำคัญคือเรื่องของป่าไม้กับเรื่องต้นไม้นะครับซึ่งป่าไม้ถูกทำลายเร็วมาก แล้วก็ทรงมีพระราชดำรัสให้พิจารณาอย่างรอบคอบและครอบคลุมนะครับทั้งการป้องกันน้ำท่วมด้วยการปลูกป่าและป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าการสร้างเขื่อนที่ใช้กักเก็บน้ำ เรียงทรงซักถามถึงการเตรียมคลองชายทะเลและแก้มลิงอเนกประสงค์สำหรับรองรับน้ำที่จะระบายลงทะเลทั้งด้านตะวันตกและตะวันออก ซึ่ง นอกจากนี้นะครับในเรื่องของระดับความสูงต่ำของคันคลองบางครั้งในบางพื้นที่น้ำไหลไม่สะดวกมีจุดสันดอนจึงต้องมีเครื่องมือในการตรวจสอบพื้นที่มีความแม่นยำมากขึ้นรวมถึงเรื่องการสร้างคันกั้นน้ำที่ต้องทำอย่างเป็นระบบและเหมาะสมเพราะว่าทรงมีความห่วงใยในพื้นที่น้ำหลากและพื้นที่ท้ายน้ำที่สำคัญว่าน้ำอาจจะไม่มีที่ไปหากแข่งขันกันสร้างคันกั้นน้ำก็จะกลายเป็นการฆ่าตัวเองแนวพระราชดำริทั้งหมดในวันนี้นะครับรัฐบาลและกยน.ก็รับใส่มาด้วยเกล้า และจะมีการหารือกันเพื่อนำแนวทางพระราชดำริมาขยายผลและดำเนินการต่อเนื่องเพื่อให้การจัดการน้ำของประเทศมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นอีกหลายจุดนะครับขอเชิญฟังกระแสพระราชดำรัสอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญเลยครับ
มีปัญหาอะไรปัญหาที่ ร่วมกัน ที่จะบอกรวมแล้ว ก็ยากที่จะพูด แต่ว่าข้อสำคัญเป็นการ ไหลของน้ำ ให้สามารถ ให้น้ำมันไหลสม่ำเสมอ อย่างที่เห็นมาในปีที่ผ่านมา น้ำลงมา พรวดพราด แล้วก็ ไม่ลง ก็ไม่ยอมลง ที่มี ปัญหาสำคัญ ก็เรื่องของป่าไม้ เรื่องของต้นไม้ ตลอด ตั้งแต่ ภาคเหนือ มาถึงภาคกลาง แล้วในภาคใต้ก็ มี ปัญหา เป็น แห่งๆที่ แสดงให้เห็นมา ในประเทศไทย และในต่างประเทศ เห็นมา เพราะว่า ป่าไม้ถูกทำลาย อันนี้ทำ ป่าไม้นี่ มีหลายชนิด โดยเฉพาะสองชนิด ป่าไม้ที่ ขึ้นเร็วโตเร็ว ทำลายเร็ว แล้วก็มีต้นไม้ที่ขึ้นช้า แล้วถูกทำลาย ก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะ แก้ไข ต้นไม้ที่ โตเร็ว ทำลายเร็ว ก็ทำให้ มี ดินถล่ม ทุกแห่ง จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ทางภาคเหนือ ก็มีมาก แต่ก่อนนี้ไม่มี ก่อนนี้มีภาคใต้ ที่มี เพราะว่า มีต้นไม้ที่โตเร็ว ก็ทำลายเร็ว พังเร็ว แล้วก็มีอันตรายมาก มาเดี๋ยวนี้ ไปถึงภาคเหนือ เกือบทุกแห่ง มี การทำลายทลายของดินของ ภูเขา อันนี้ก็อันตรายมาก แก้ไขยาก ก็ต้องหาวิธี ที่จะแก้ไขเรื่องป่าไม้นี้เป็นสำคัญ ที่ลำบากเพราะว่า ความโลภของ คน ต้นไม้ที่ชอบที่จะ ทำลายก็คือต้น ที่มีคุณภาพ ต้นไม้แข็ง ก็หมายความว่าเป็นต้นไม้ที่ ถูกทำลายแล้วก็ขึ้นช้า เขาก็จะทำอย่างไร เพราะว่า ความโลภของคน ความโลภของ โดยเฉพาะ เรา ตำหนิ ข้าราชการที่โลภแล้วก็ อยากได้เงิน แต่อันนี้ใส่ลำบาก ต้นไม้ที่ช่วย ในเรื่องของ น้ำท่วมเนี่ย ก็จะขึ้นช้า ปลูกยาก แต่หลักการที่จะต้องทำ ก็คือ จะต้องปลูกต้นไม้ ขึ้นเร็ว ผสมกับ ต้นไม้ที่ขึ้นช้า แล้วก็ ช่วยในการ ป้องกันน้ำท่วม ก็ต้อง ปลูกต้นไม้ที่ เรียกว่าน้ำ ไม้แข็ง แล้วขึ้นช้า แต่ว่าเมื่อขึ้นช้า ก็ป้องกันยากที่จะ ไม่ถูกทำลาย ถูกทำลาย ปลูกแทนมันยาก แล้วก็ ต้นไม้ที่ไม้แข็ง ย่อมขึ้นช้า อันนี้ก็จะต้องหาวิธีที่จะ ป้องกันมิให้ มีการทำลาย แล้วก็ ให้มีการ ลงโทษหนัก เพื่อที่จะไม่ให้ ถูกทำลาย การปลูกก็ควรจะปลูก ต้นไม้ ที่ขึ้นช้า ที่ เป็นไม้แข็ง ไม้ รากลึก ทำให้ป้องกัน การดินถล่ม อันนี้ก็เป็นปัญหายากมาก วิธีจะทำก็ต้อง ปลูกผสม พวกต้นไม้ ไม้อ่อนและขึ้นเร็ว กับไม้แข็งที่ขึ้นช้า เพราะนั้นจะต้อง หาวิธี ป้องกันการทำลาย เพราะว่า ต้นไม้ไม้แข็ง เมื่อถูกทำลายแล้วกว่าจะ แทนที่ได้ก็กินเวลานาน อย่างที่กรุงเทพ ได้ปลูก ต้นไม้แข็ง เช่นไม้สัก แล้วก็ไม้ ยาง ไม้สักก็กินเวลา หลายสิบปีกว่าจะ โต และ แกร่ง ไม้ยาง ขึ้นได้เร็วกว่า แต่ก็อย่างไรก็ ถ้ากินเวลานาน60 ปีกว่าจะใช้ได้ ก็หมายความ เป็นงานหนัก ในการปลูกต้นไม้ ที่จะช่วย ให้ เป็น ไม้ที่จะช่วย ในเรื่องของ ที่เรา ปัญหาที่เราทำ คือน้ำท่วมดินถล่ม ต้องใช้เวลาเป็นแรมปี ถึงจะ ขึ้นได้ วิธีทำ ก็เนี่ยปัญหา ก็จะต้อง ต้นไม้ที่ขึ้นเร็ว หมายความประมาณ10 ปี ก็โตแล้วใช้การได้ แล้วก็ผสมกับต้นไม้ที่ ต้องใช้เวลานาน ว่าจะใช้งานได้คือใช้งานทั้ง ในฐานะเป็นไม้ และในฐานะ เป็นต้นไม้ที่จะป้องกัน น้ำท่วม เป็นเวลาหลายสิบปี สรุปแล้วก็ต้อง ปลูกป่า ที่ ขึ้นเร็วส่วนหนึ่ง และ เป็นป่าส่วนผสม ด้วยต้นไม้ที่ ขึ้นช้าและไม้แข็ง ไม้ที่ คนเขา หวงก็อยากได้ ไม้ที่แข็งนี่ ส่วนมาก รากลึก ต้องปลูก ก็ต้องปลูกผสมกัน มีครึ่งต่อครึ่งก็ได้ ปลูก ต้นไม้ที่ขึ้นเร็ว และต้นไม้ที่ขึ้นช้าก็จะได้ผลที่ว่า จะแก้ไขปัญหา ดินถล่ม น้ำท่วม แต่ว่า ไม้บางชนิดก็ได้ประโยชน์เช่นไม้ยาง ยางพารา ยางพารานี่ขึ้นเร็ว แล้วก็ เวลา ขึ้นมาแล้วก็ ใช้ ประโยชน์ในทาง น้ำ และใช้ประโยชน์ในไม้ยาง 20 ปีก็ ต้นไม้ ยางนี่ก็ใช้ได้ คือมา ค้าขายได้ แต่ก็ รากมันไม่ ยังลึก มันก็ไม่สามารถที่จะ รักษา ดินที่จะถล่มแต่ก่อนนี้ดินถล่มที่เห็น นครศรีธรรมราชดินถล่มแล้วคนก็ตายไปเยอะแยะ มาตอนหลังนี้ ดินถล่มภาคเหนือ ก็มีแพร่ น่านก็มี อย่างปีที่แล้วมี 2-3 ปีมานี่ ทางภาคเหนือก็มีดินถล่ม แล้วก็น่ากลัวมาก แต่ถ้าสามารถที่จะไปปลูก ต้นไม้ ไม้แข็ง มีรากลึก ก็จะป้องกันดินถล่ม แน่นอน ชีวิตของคนก็ต้องมีน้ำ ทั้งน้ำสำหรับทำ เกษตร และน้ำสำหรับชีวิต ไปทิ้งมาทำให้ท่วม ไม่ดี แต่อย่างที่ดูแผนที่ทาง ตะวันออก ซึ่งลงมาได้ดีพอสมควร แต่ถ้าทางตะวันตก ถ้าดู คลอง มีคลอง ชื่ออะไรนะคลอง
คลองไชยา
ด้านตะวันตกผู้เจ้า
ตะวัน
ท่าจีนกับพญาบรรลือพระพิมลผู้เจ้าค่ะ ยอดเจ้า
อาจารย์ที่ ลงมันไม่ได้ลงมาตรง แต่ลงมา เชค ทวีวัฒนะก็
ผู้เจ้าค่ะ
คลองอะไรสองคลอง เชเข้ากรุงเทพ
ราชมนตรีผู้เจ้าค่ะ
ราชมนตรีอะไรพวกนี้
ครับผู้เจ้าค่ะ
เทเข้ากรุงเทพ
ผู้เจ้าค่ะ คลองราชมนตรีสำคัญผู้เจ้าค่ะยังไม่ค่อยดีผู้เจ้าค่ะ
เนี่ยคลองเหล่านี้ เรามองเห็นภาพ เทเข้ากรุงเทพ
บางกอกน้อยผู้เจ้าค่ะ
มาบอกว่ากอกหน่อย หาวิธีที่จะ ดึงให้เขา มาลงธนีโดยตรงได้
ทางด้านนี้ก็จะใช้อาศัยจากคลองทวีวัฒนาก็จะเริ่มแบ่งไปทางคลองราชมนตรีมากขึ้นผู้เจ้าค่ะ จะอาศัยคลองบางเชือกหนังวิ่งเข้าไปที่ราชมนตรีมากขึ้นผู้เจ้าค่ะเพราะว่าปีนี้เนี่ย ระบายเข้าไปได้แค่ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ในขณะซึ่งมหาชัยนี่ได้6ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันผู้เจ้าค่ะก็จะต้องเพิ่มให้สำเร็จผู้เจ้าค่ะ แล้วก็ส่วนของ คลองทวีวัฒนาอีกส่วนก็จะไปทางคลองบางบอนผู้เจ้าค่ะ แล้วก็เข้าไปที่คลองแสมดำคลองบางน้ำจืดผู้เจ้าค่ะด้านตะวันตก แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมตรงนี้ก็ปรากฏว่าได้น้ำจืดถูกลงมากผู้เจ้าค่ะ จากเดิมลูกบาศก์เมตรหนึ่งเกือบ20 บาทตอนนี้เหลือลูกบาศก์เมตรหนึ่ง6 บาทผู้เจ้าค่ะก็เริ่มได้ผลผู้เจ้าค่ะ ตรงตามที่ทรงรับสั่ง
คือ ของมหาชัยนี่ มาตรง ที่ลงมา
เจ้าค่ะตรงนี้กับตรงนี้เจ้าค่ะ
แล้ว จะลงมา ทางนี้ แล้วก็มาตรงนี้ เวลาน้ำขึ้นน้ำลง
ผู้เจ้าค่ะ
ก็ ขึ้น
ก็ตรงวงนี้เลยผู้เจ้าค่ะ
ก็ลงไป แล้วไม่ขึ้น
ผู้เจ้าค่ะเริ่มใช้ประตูน้ำทั้งสองตัวผู้เจ้าค่ะ ทั้งที่คลองมหาชัยกับคลองพระรามผู้เจ้าค่ะ
ก็เนี่ย น้ำเวลา น้ำทะเล
เจ้าค่ะ
ขึ้นก็ดันขึ้นตรงมุมของ
เจ้าค่ะ
ที่ น้ำลงมาจาก
ผู้เจ้าค่ะ
ตรงไม่ใช่ ตรงที่ แต่ เดี๋ยวนี้
เจริญคลอง
แต่ ที่ลงมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวนี้ น้ำลงมา แล้วก็
พระเจ้าค่ะ
ขึ้น
พระเจ้าค่ะ
น้ำทะเลก็หนุนขึ้นไปถ้าเราทำแก้มลิงทำ
พระเจ้าค่ะ
ตรงนี้ก็น้ำลงมาเก็บแก้มลิง
พระเจ้าค่ะ
เวลา
ปิดประตูน้ำก็ปล่อย
น้ำลง ก็ปล่อยออกไป
พระเจ้าค่ะ ชาวบ้านบริเวณพันท้ายนรสิงห์นี่ก็ไปช่วยเสริมเรื่องปลูกป่าชายเลนพระเจ้าค่ะกันแรงประทะเวลาคลื่นแรงๆพระเจ้าค่ะ เจ้า
ทางด้านนี้ก็ ฝั่งก็ถูก ทำลาย
พระเจ้าค่ะใช่พระเจ้าค่ะ
มีตั้งแผ่นดิน ด้วย
ตรงนี้น้ำสกปรกมากพระเจ้าค่ะยังหาทางแก้กันไม่ได้
ก็นี่ก็ ต้องเอาลง ท่านไปตรงมุมนะ
ต้องเอาน้ำไปไล่พระเจ้าค่ะ
ตรงมุมนะ ตรงมุมที่
ด้านนี้
ไม่ใช่ ข้างบน
ขุนตรงมุมนี้ครับ
ตรงนั้นอะ ไป
ที่วัดท่าข้าม วัดท่าข้ามพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็เห็น น้ำขึ้นน้ำลงก็ มันก็ น้ำเละตรงนั้น เละนะ
พระเจ้าค่ะ มาถึงตรงนี้ก็ใกล้โรงพยาบาลศิริราชพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้จะให้ไปจาก ไปทางนี้แล้วก็ไปจอดไว้ตรงนั้นตรงที่ขีดนั่นนะ
พระเจ้าค่ะ ตรงนี้ยังเสริมได้จริงๆพระเจ้าค่ะอย่างที่ทรงรับสั่ง ยังเป็นที่ซึ่งบุกรุกไม่ได้เพราะว่าเป็นที่ต่ำน้ำท่วมตลอดพระเจ้าค่ะง่ายตรงพระรามสองตัดกับวงแหวนอุตสาหกรรมพระเจ้าค่ะ
ตรงนี้ลัดโพ
ลัดโพก็สวย
ลงนี่
พระเจ้าค่ะ
เร็วมากช่วยเหลือไว้เยอะพระเจ้าค่ะตอนช่วงน้ำท่วมเจ้าค่ะ
นี่ ที่โรงพยาบาลศิริราชมองดูทางนี้นะ
พระเจ้า
เห็นน้ำขึ้นน้ำลง แต่ไม่มาก